คือไปสู่แดนของความสุขบ้างแดนของความทุกข์บ้าง ก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดนของความทุกข์ ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดนของความสุขเราจะทำยังไงกัน ข้อนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ฟังคำแนะนำของพระพุทธเจ้าสักหน่อยหนึ่งแล้วลองไปปฏิบัติตาม <coughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามได้จริง <coughs> อาตมาก็ขอยืนยัน ว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านจะมีกี่ครั้งก็ตามกี่ชาติก็ตาม ขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกับอบายภูมิทั้งสี่ คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดี เป็นเปรตก็ดี เป็นอสุร